ท่านคะวันนี้นะคะอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของสวนแนะนำซึ่งเรามาสวนนี้นะคะครั้งที่แล้วเนี่ยต้นนี้มันจะเป็น สีเหลืองทั้งต้นเลยนะคะวันนี้เราจะมาให้เจ้าของสวนนะคะมาเผยเคล็ดลับให้ฟังค่ะค่ะเรามาพบเจ้าของสวนกันเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าต้นนี้เป็นยังไง
คือต้นนี้อ่าแต่ก่อนมันจะเหลืองมาก
ค่ะ
จะเหลืองเยอะมาก จะใส่ปุ๋ยที่ว่าเขาแนะนำมาปุ๋ยที่ว่าใครว่าดีอะไรผมเปิดใจฟังหมดนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราเรามาเจอปุ๋ยยี่ห้อ My Power คือว่าฉีดได้สามครั้ง ดูแล้วใบเขาเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนไป สมัยก่อนเขาจะเหลืองหมด ใบนี้ใบนี้แต่ก่อนเหลือง
คือมันเหลืองทั้งต้นเลยว่างั้นเถอะค่ะ
ครับชันทุเรียนทอง
ค่ะเหมือนต้นทุเรียนทอง
ทีนี้ใบใบตัวนี้ผมขออธิบายนะ
ค่ะ
ทีแรกเขาเหลืองทีนี้พอเขาได้อ่าได้ไอ้ปุ๋ยที่ว่ายาที่
ที่เราฉีดพ่นเข้าไป
ใช่ครับ เขาจะเริ่มดีจากจากจากต้นต้นไอ้ใบใบแรกมาก่อน ตอนนี้พอพอตัวนี้ใบเขียวแล้วปุ๊บ มันมันจะขยายถึงถึงใบที่ออกยอดขึ้นมา
อ๋อนี่คือรัดรัดยอดมาใหม่
ครับผม
หายแล้ว
หายแล้ว
แต่
พอเขาเพิ่งได้รับปุ๋ยเขาก็จะปรับสภาพไม่ทันแต่ถ้าได้รับปุ๋ยเลยเสร็จปุ๊บื
อ ม
สังเกตก้านเนี่ยก้านจะจะเขียวขึ้นเรื่อยเลยผลิตภัณฑ์ที่โอ้โหสุดยอดมากพี่แต่ตอนนี้ผมมั่นใจประมาณ
ค่ะ เริ่ม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าผมจะสังเกตใบใบแรกๆแล้วก็
ที่มันรัดขึ้นมาเนาะ
อ่าที่มันรัดขึ้นครับ มันสุดยอดมันมันมันตอบโจทย์เราได้
ค่ะ
เรามันไม่ต้องผสมมากใช้เวลามากแล้วเราไม่ไม่ไม่ผลกระทบกับเรา
ค่ะ
แล้วยอดเขาเราฉีดตัวนี้ปุ๊บถึงจะใบเขาไม่ดีนะขอขอขอโฆษณาหน่อยยอดเขาจะแตกรอเลย
โอ
เขาไม่รอใบใบพวกนี้จะเขียวไม่เขียวเนี่ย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 ผมผมให้สังเกตได้ง่ายๆเลยเนี่ย
้ นี่ โอ้นี่ออกมาเป็นศอกเลยนะเนี่ย
ครับอืมยอดเขาจะแตกรอเลย
ค่ะ
อ่าผมที่ผมมั่นใจตรงนี้นะ
ค่ะ
ประมาณเดือนเดียว
เดือนเดียว
แล้วแล้วถูกใจมากเห็นไหมยอดยอดเขาจะออกมากเลยผมผมจะฉีด
เป็นศอกเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นี่อันนี้คือยอดใหม่แต่ใบเก่าเหลืองนะคะค่ะท่านเกษตรกรท่านใดนะคะที่ปลูกทุเรียนอยู่นะคะแล้วมีปัญหาอย่างเช่นกับสวนของคุณอั๋นนะคะ
ใช่
ก็สามารถเปิดใจนำผลิตภัณฑ์ My Power Set แล้วก็ My Power Green Plus เนาะมาใช้ในสวนกับต้นไม้ของท่านได้และต้นไม้ของท่านก็จะเจริญงอกงาม
ครับ
สวยเหมือนอย่างสวนของคุณอั๋นนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปพบกับต้นอื่นๆกันบ้างซึ่งครั้งแรกนะคะคุณอั๋นจะให้คุณอั๋นเล่าให้ฟังเนาะว่ามันเป็นยังไงค่ะสำหรับคลิปต้นนี้
ครับครับ ครับ
ก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ